ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หมดกันช่างแต่งหน้าฉัน4,000
อันนี้คือล้างสดๆกันในสตูเลยนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อายไลเนอร์
ล้างกันสดๆตรงนี้เลย
아 이것도 있나? 이거 밑에 붙었나? 아 아이라이너. I want 찡찡 테스트.
นี่อยู่ดีมาล้างหน้ากัน
มาล้างหน้าเดี๋ยวกินส้มตำต่อ
เฮ้ยแต่ว่าล้างหมดเลยอะน้องแน็กเครื่องสำอางหมดเลยนะ
หมดหล่อเลย
เออ
หมดหล่อเลย
หมดหล่อเลย
แล้ว
หล่อหมดแล้ว
ใสเลย
ตอนนี้กดตะกร้าสบู่กันกระหน่ำมากเลย
เดี๋ยวยืมไปก่อน ล้างนุ้ยไม่ค่อยถนัด แต่ล้างดีมาก
แน็กยืมไปล้างต่อในห้องน้ำแล้วนะคะ
잠깐만 피산 너무 와.
ไม่แสบตาถามกามินหน่อยว่าแสบตาไหม
กามิน지금 눈
แสบตาไหม
어 하나도 안 따가워요.
ไม่แสบเลย
그런 생각을 못했어요. 근데 이거 뭐지 마스카라.
มันมีมาสคาร่าเหลืออยู่เลย
Waterproof 마스카라. 오케이.
ไม่แสบตาโอเค
오호. 와.
หน้านิ่มไหมคะนิ่มไหมคะถามหน้า
지금 얼굴 부드러운지
잠깐만요. 한번 테스트 가면.
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ
อ๋อโอ้ดีใจมากเลยนะคะ ที่กามินล้างหน้าได้สบู่ LD จริงๆปลื้มมากเลยนะเนี่ย
ฟองเยอะ
โอ้โห
เนาะแสบตาไหม
แสบตาไหมแสบตาไหม
눈 따가운지 여쭤보셔
โอ้ยโอ้ยโอ้ย아니 안 따가워요.
ไม่แสบเลยนะ
ไม่แสบ
근데
เปิดตาได้ตอนล้างหน้า
이거 아이라이너가 안 지워지네.
แต่แบบตัว
มาสคาร่าล้างไม่ออก
마스카라.
อย่าถูแรงลูกอย่าถูแรงเพราะเราต้องใช้หน้าอีกนาน
อ๋อ
마스카라.
เอาแค่
นี่ล้างเลยเหรอ
อุ้ยนี่ค่ะ
อันนี้นี่
เดี๋ยวเทให้
เทให้เท
이걸로 좀 하고.
เดี๋ยวขอล้างอันนี้แป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวล้าง
อ๋อน่ารักอ่ะ
มาสคาร่า
마스카라. 마스카라가 너무 세.
ระวังเข้าตานะ
오케이.
ครับ
와.
สวัสดีครับพี่ครับ
아, 컴.
เข้าใจคน
โอ้โห หน้าใสมากกามินหน้าใสมากหน้าเด็กมาก
ใส
หน้าใสหน้าเด็กมาก
오.
หน้าเนียนมากเลย
아니 타올 뭔지 이거 뭔지 진짜 많아요. 우와.
คนจะคนหูเยอะ
อะไรนะว้าวว้าวว้าว
찡찡 느낌이 진짜 좋아요. 하고 나서 느낌이 너무 좋아요.
หน้านิ่มไหมคะ
หลังจากล้างเสร็จแล้วรู้สึกดีมาก
ตอนนี้นะคะก้อนละ70 กรัมซื้อหนึ่งก้อน
ผมเนี่ยไปล้างมาจริงแล้วดีดีดี
ดีไหมคะ
ผมชอบตรงไหนรู้ไหม
หน้าใสมาก
หมดเลยอ่ะ
แน็กทำไมเธอล้างหน้ามาหล่อกว่าตอนไม่ได้ล้างหน้าอีกอ่ะ
นั่นคือผมบอกเลยว่าผมชอบตรง
แน็กมันหล่อมันต้อง
หล่อมากเลยอ่ะ
เห็นมาตั้งแต่
หน้าอย่างใสอ่ะแน็ก
เพลงนี้มาต้อง
หน้าใสมาก น่ารักเกิน
อ่ะลองดูไหนๆก็ดีแล้ว
หล่อเกินไป
Cleansing very good.
ล้างสะอาดมากเลย
타올.
ตะกร้าสบู่กดได้เลยนะคะ ตอนนี้ 3 ก้อน 169 บาทค่ะ
สบู่นี้เป็นสบู่วิตามินซีนะคะล้างเครื่องสำอางได้ดีนะคะลดการเกิดสิวอักเสบ
먼지가 너무
วันนี้จะทากันแดดหน้าสดโอ้โห แค่ทา
ก้อนหนึ่ง70 กรัมนะคะ หนามาก
나도 나도 나도.
ขอด้วยค่ะกามินขอด้วย
아니 ตอนนี้จริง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  생얼.
ตอนนี้หน้าสดเลยนะคะ
คุณทำไมท่าทากันแดดคุณนิ่งจังเลยอ่ะ
아니 타올 타올에
นิ่งเกินไปอ่ะ
แล้วไม่ติดขนด้วยนะ ไม่ติดหนวดไม่ติดใช่
แค่ทากันแดดก็หล่อแล้วค่ะตอนนี้ โอ้โห
오 bright.
เอาแล้วสองคนนี้
เนียนเลยใส่เลย
ใช่
선크림 good.
เดี๋ยวให้ตังให้ล้างแล้วก็เช็ด
แล้วลองเอาทิชชู่เช็ดหน้าดูว่ากันแดดอ่ะจะไม่ออก
하얘졌어요.
ใช่ลองทิชชู่ซับ
살이 너무
ให้ล้างหน้าก่อนแล้วก็เช็ด
ล้างล้างล้างหน้าแล้วค่อยเช็ด
그리고
รอน้ำราดหน้าดู
น้ำราดหน้าดู
รอ
น้ำราดหน้าดูเพราะมันกันน้
ผมทาไปซะเต็มขวดเลยเมื่อกี้
ทาไปเยอะเลยใช่ไหมแน็กทาไปเยอะเลยนะคะ
ผิวแน็กดีมากเลย
ใช่แล้วผิวดีมากอ่ะ
ซัดเต็มขวดเลยเมื่อกี้
ยี่ควักไป
ใช่
เดียว
ได้ทาไปเยอะ
ล้างหน้าได้
จริงมันทานิดเดียว
ล้าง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 ไหม
ล้าง
ลอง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 
เกลี่ยหน่อยเกลี่ยจนให้มันอยู่ให้หน่อย นี่นี่
เกลี่ย
เมื่อกี้เราก็ควักซะหมดนี่เลยไม่เกลี่ยให้หน่อยดิฟอหน่อยฟอหน่อย
แน็กทาหมดขวดเลยนะคะ
เดี๋ยวก็หลอก
มันแห้งไวด้วยไง
ใช่มันแห้งแล้วมันติดเลยไง
ซึมไว้
근데
มันติดแล้วมันไม่หลุดด้วยเนาะ
이미 너무 많이
ตรงนี้ด้วยลูกตรงข้างหูนะหูดำ
พี่แน็กทาเยอะ เยอะเกินไปนะ
어디까지 바른 거예요?
ทาไปถึง
แน็กหล่อผิดปกติ
이제 한번 그 뭐지 한번 이렇게 눌러 해봐봐요.
เดี๋ยวให้พี่แน็กลองล้างหน้า
ลองล้างหน้าดู
อีกรอบ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เอาแล้วเปล่าล้างดูกันแดดติดทนนาน
เออ
ออกไหม
แล้วค่อยเช็ด
อ่ะอีกทีหนึ่ง
มันติดจริงนะเนี่ย
เอาไหม
ดีไหม
อ้าวกามินไปไหนอ่ะกามิน
กามินมานี่
ทาแบบถูกวิธีให้หน่อย เอาแบบพูดพูดพอชาลีพูดพูดหน่อย
ไม่ทำกามินทาไม่เยอะไงของกามินกำลังดีของแม่เป็นแวมไพร์แล้วตอนนี้ ต้องล้างและทาใหม่ค่ะแน็ก
아니 세수하고
อุ้ยเยอะไปแน็ก
แน็กเยอะไปแน็กเยอะไป
너무 많이 발랐어.
ทาเยอะเกินไป
อย่าทาเยอะ
너무 많이 발랐어요.
แน็กทา เลยค่ะตอนนี้
ทานิดเดียวลูก
ก็คือขวดนึงเนี่ยเขาใช้ได้เป็นเดือน ผมควักไปใช้ได้2 ชั่วโมง
แน็กใช้ขวดเดียวหมดหนึ่งไลฟ์
ครอบครัวอีกแล้ว
พอกตัวอีกนะคะ
이걸 어떻게 수습을 하지?
นี่ไม่รู้จะแก้
แก้ยังไงแล้วฉันจะแก้ยังไงแล้ว
잠깐만 잠깐만 잠깐만
นี่
잠깐만.
ไปไหน
แป๊บนึงแป๊บนึง
กามินไปไหนอ่ะเอาน้ำมาล้างให้เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกามินแก้ให้ ไม่เป็นไรคนหล่อไทยยังไงก็ดอแน็ก
เอาอะไร
ยังไงคนกด
잠깐만.
อ๋อลูกนี้ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องแก้แล้วแบบนี้เลย
아니. โอ้โห
โอ้โหเวอร์
โอ้โหซื้อเยอะๆนะคะทุกคน
ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่เดี๋ยวกามิน
คิดว่าเขายังจะให้เหรอทาแบบนี้
내가 이렇게 발랐는데 줄 것 같으냐고.
Don't have?
เออสงกรานต์แล้วตอนนี้ถ้าบอกว่าล้างน้ำตาสงกรานต์ไม่ออกเอ๊ะเอ๊ะมันผ่านมาแล้ว
หล่อเกินไปหล่อเกินไป
น่ารัก
น่ารักด้วย
ทุกคน
น่ารักมากเลยอ่ะ
อย่าลืมนะครับ ใช้กันอย่างถูกวิธี
อันนี้เป็นวิธีที่ถูกหรือผิดคะ
ผิดวิธี
잘못된 방법이라
ใช้กันอย่างให้ถูกวิธี กดนิดเดียวก็พอ อยู่ทั่วหน้า
เก่งมาก
เอออย่าลืมนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันใช้ให้ถูกวิธี อย่ากินหมดหลอด เหมือนกัน
치약도 조금만
สองตัวนี้คือจริงๆอันเนี้ย
많이 쓰면
กดจึ๊กเดียวเนี่ย ก็ได้แบบว่าคือทั่วหน้าคุณแล้ว
ปลายนิ้วเอาแค่ปลายนิ้วก็พอค่ะ
อันนี้ผมใช้จนหมดปลายขวด
ใช้ทีละขวดค่ะ
จริงๆเยอะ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 
เยอะเยอะ
찰리가 많이 썼는데도 이 안에 엄청 많아요.
นี่ขนาดพี่แน็กควักไปเยอะแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกเยอะเลย
그래서 제가 이렇게 많이 써보니까 느낀 건데 진짜 소량만 써야 돼요.
อันนี้ก็คือพอทาเยอะมากแล้วกามินก็เลยรู้เลยนะคะ ว่าต้องใช้แค่นิดเดียวจริง
อ่ะเดี๋ยวผมจะไปล้างหน้าทั้งคู่แหละ แล้วเดี๋ยวเรามาทาแบบถูกวิธีให้อีกทีนึง เดี๋ยวให้แม่ตั๊กแม่ลีขายก่อน
ได้ล้างหน้าก่อน
ๆ 지우고 한 번 더.
แม่
สารเก้า
ฝากขายครีมผมหน่อยผมผลิตมา ตัวนี้ขายดี ตัวนี้ขายดีมาก ตัวนี้ร้านขวดใน TikTok ตัวนี้ผมขายครบก็เลยฝากแม่มาฉลองครบหน่อย
แม่ขายดีๆนะ
ตอนนี้นะคะ ใครอยู่ในตะกร้ามีโอนเงินและปลายทางนะ ซื้อ1ได้อีก2เท่ากับวันนี้ได้3ขวด ในตะกร้าที่290 บาท ขวดหนึ่งเฉลี่ยไม่ถึง100 บาทนะและคือคุ้มมาก3ขวดนี้ลูกค้าสามารถไปใช้ได้ประมาณ 4-5 เดือนเลย กันแดดตัวนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ คือใช้แค่ปลายนิ้วสามารถ ซึมได้เร็วก็คือบางท่านถ้ารู้สึกว่าผิวหน้าแห้ง ลงเซรั่มก่อนนะคะ แล้วก็คือใช้แบบเบาบางนะคะเหมือนที่กามินทารอบแรก เดี๋ยวเขาจะมาสอนวิธีการทาให้ถูกวิธีให้นะคะ รอน้องๆล้างหน้าสักครู่หนึ่งตอนนี้อยู่ในตะกร้าแล้วสามารถกดชำระโอนเงินหรือปลายทางก็ได้นะ ส่วน ยาสีฟันแม่ดีนะคะ ก็ตะกร้าที่180 บาท50 กรัมนะตัวนี้
ตอนนี้ยอดก็มา
สดชื่นมากสดชื่นมากนะคะ จะแปรงก็ได้จะทานก็ได้นะคะ ในราคา180 บาท50 กรัมนะคะแม่ตาก็ใช้ตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็สบู่ล้างหน้าวิซีโซฟตอนนี้1ก้อนราคาเต็มอยู่ที่189 บาท ถ้าสั่ง1ก้อนกดตะกร้าตอนนี้จะได้อีก2เป็น3ก้อน เหลือแค่169 บาท อันนี้นะคะไม่ได้ออกกำไรอะไรแค่เอาไม้ลูกค้าให้คุ้มเพราะว่าก้อนละ70 กรัมเลยนะคะ อันนี้เอามาฉลองยอดขายตอนนี้ 500,000 ก้อนแล้วนะผู้จัดการ
ใช่
ตอนนี้ขายไป 500,000 ก้อนแล้วนะอยู่ก็ดังในชั่วค่ำคืนเลย แล้วก็เอามาจัดโปรพิเศษให้วันนี้นะคะ ใครอยู่ในตะกร้าแล้วสามารถกดโอนเงินหรือปลายทางได้เลยนะคะ
อ้าวย้ำกันแดดนะคะ ใช้เสร็จแล้วคนที่มาทีหลังคือใช้เสร็จแล้วไม่ใช่ทิ้งเลย
หัก
แต่เราหักหัวออกมาเนี่ย
อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยที่แน็กเขาหัก
แล้วถ้าเล็บยาวอ่ะถ้าเล็บยาวหักยากก็ให้แฟนหรือว่า
ให้แฟนหักก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรายังได้ใช้อีกเยอะขนาดนี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย แม่ตั๊กเนี่ยผลิตอะไรออกมาก็คือให้คุ้มแล้วก็ราคาจับต้องได้ บอกทุกคนว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะว่าไม่ว่าจะกันแดดหรือไม่ว่าจะสบู่คือเราต้องใช้ทุกวันเราต้องใช้ของที่ประหยัดและดี
ใช่ถ้าไม่เกรงใจแบบว่าผู้ชมนะคะ ในช่องน้องแน็กเนี่ยแม่ตั๊กกับแม่ลีจะล้างหน้าแต่กลัวทุกคนตกใจ คือแบบว่า
สวยขนาดนั้น
ไม่ใช่
น่ารักนะน่ารักล้างมาที่หน้าใส
ถ้าไม่เกรงเฮ้ยอย่าไปกินของเขาไปกินของเขาทำไมของกามิน
ไม่ใช่
แม่จะล้างหน้าเหรอ
ที่จริงอะเราสองคนน่าจะล้างหน้า
เราไม่ควรล้างไหมอะแม่
ไม่อย่าสนใจเพราะจริงๆแล้วเราเป็นคนชัดเจน
คนดูตั้ง20,000ถ้าเราล้างตอนนี้เราอายคนมากเลยนะแม่
ชัดเจนสวยหรือไม่สวยมันก็อยู่ที่หัวใจเราเป็นสีขาว
ล้างก็ล้างอย่างนั้น
ล้างไหมล้างก็ล้างเดี๋ยวเรากลับบ้าน
แม่หนูอายคนน่ะ
แม่ไม่เคยล้างหน้าโชว์ที่ไหนตั๊กจะเอาไหมล่ะเราสองคนล้าง
งั้นแม่ล้างหน้าหนูแปรงฟัน เอาไหม
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมานะ
ไม่แม่ล้างหน้าหนูแปรงฟันเอาแลกกันมา แลกกันหนูแปรงฟันแม่ล้างหน้า มีแปรงสีฟันที่ยังไม่ได้ใช้สักอันไหมคะ
มีในห้องน้ำมาหยิบได้เลย
ของเขา เอาแม่ล้างหน้าหนูแปรงฟันหนูรักแม่มากอ่ะทุกคน
เฮ้ย
แม่ลีล้างหน้าต้องแปรงฟัน แม่เอาเลย หนูสู้
ยังไง
เชื่อแม่หนูแปรงฟันตรงนี้
แล้วกูจะไม่สวย
แม่กินแล้วกินอีก
แม่หนูแปรงกับนิ้วก็ได้หนูไม่มีปัญหา เดี๋ยวแม่เจอวิธีใหม่
เราต้องล้างหน้าพร้อมกัน
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะอะไรเหตุผล
ไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะว่าหนูยังอยากสวยอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปทำงานต่อนะ
ไม่ได้แม่ดูนี่นะ
มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้ล้างหน้าทั้งสองคนเลย
โอ้ เอาไปตักเขาในชีวิตเอาไหมล่ะ
เอาแล้ว
แล้วแม่เคยถือสบู่ใครล่ะ
แม่
ก็แปลงได้มาเนี่ยโอเค
แม่หนูแปรงฟันแล้วเนี่ย
ตักดูแม่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ตักพอแล้วเดี๋ยวฟันหลุด
ฟันหนูปลอมหนูใส่วีเนียร์แม่
เหมือนกันแล้วเราของปลอมทั้งหมดอะเราถึงไม่กล้าล้างตักดูนะ
หอมมากหอมมาก
แม่ไม่เคยล้างที่ไหนเลย ล้างมือ เดี๋ยวจะบอกให้ล้างมือมัน
ล้างมือแม่
ขนาดไหน
แม่ล้างเอา
เอาครึ่งหน้าก็พอแม่
แม่ล้างเลยเนี่ยแปรงฟันเนี่ยแม่ล้างเลย
ตัก
โอ้หอมมาก
ตักจะฆ่ากูเหรอ
แม่ล้างเร็ว แม่ล้างเร็วแม่ล้างแล้วหน้าเด็ก18เลย
เดี๋ยวก่อนสิ
แม่ล้างเลย
ก็ไปประเทศใกล้
แม่ต้องล้าง
นี่เดี๋ยว
แม่ต้องล้าง
ไปประเทศใกล้เคียงแล้ว
แม่ต้องล้างหนูแปรงฟันแล้ว
โอ้โหถ้ากูล้างออกมานี่กู
แม่ต้องล้างเราคำไหนคำนั้นเราพูดแล้วเราต้องทำหนูแปรงฟันแล้ว
เดี๋ยวมานะปวดฉี่
ไม่เอาแม่ล้าง แม่ล้าง
กูจะฆ่า
น้ำด้วยนะเขาบอก
อะไรนะ
ขอเปลี่ยนน้ำหน่อยครับ
เขาเป็นน้ำหน่อย
ขอเปลี่ยนน้ำก่อนขอเปลี่ยนน้ำก่อน
นี่อย่าให้กามินกินนะ เพราะมันมีน้ำสบู่อยู่
เพ
ราะเดี๋ยวหน้าจะเนียน ว่าแล้วนะเราก็มาคุยเลยนะว่าสบู่เนี่ย
ใช้ล้างก่อนหนูรออยู่ทุกคนใช่ไหมแน็กพี่
ใช่เนี่ย ผมนี่รอทาครีมอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยว
แม่บ้วนปากบ้วนปาก
นี่มันเวลาขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเราเกิดอะไรที่กลางถนนนะตำรวจเปลี่ยนกระจกเลื่อนกระจกมาถ้าร้านหน้าเนี่ยเขาวิ่งหนีนะเขาวิ่งหนีเขาจะไม่รู้ว่าเป็นแม่ลีเขาจะจับนะ อ้าวแน็ก
เอาใส่กระมังเล็กก่อน เอาใส่กระมังเล็กก่อน เดี๋ยวกระมัง
นี่ใช้สบู่ล้างหน้าป่ะคะ
ใช่ฮะ
เออหน้าใสเลย
ต้องบอกนะฮะการทาครีมกันแดด ถูกวิธีเนี่ยเพื่อนๆใช้มันนิดเดียวพอนะฮะดูนะครับ
เพื่อแม่เลยเนี่ยรีวิว
เฮ้ยแต่มันดีจริงหายปวดฟันนะตาบอกให้
นั่งเลย
กูไม่ใช่พูดเลย
มองไม่ค่อยจะเป็น
โอ้ดูสิลูกชายพูดอยู่นั่นน่ะตา ตากับแม่มีเหรอที่ขายอะไรปลอมไม่มี
อันนี้เป็น
มีแต่ตัวเรา
วิธีทาที่
ทากันแดดที่ถูกวิธีนะคะ
คือต้องบอกนะฮะว่าใช้ดีๆก็เป็น
อุ้ยแต่มันดีจริงนะ ขนาดมือนะ
ดูนะ
ดูแบบลื่นเห็นไหมปกติดูดิ ดูดีเลย
ใช้นิดเดียวพอนะครับ
ตักยาสีฟันอร่อยเนาะ
อร่อยกินไปเต็มปากเลย
แบบคนปกติพอนะครับ
คนอะไรจะเนียนขนาดนี้เขาบอกว่าหล่อเกิน หล่อทำไมมีแต่คนพิมพ์ว่าหล่อ หล่อมาก
ใช้แบบ
หล่อซื้อเยอะๆนะ คนขายหล่อ หล่อทำไมมีแต่คนพิมพ์ว่าหล่อ
น่าจะเพราะหน้าตาหล่อเนี่ยนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องถามกามินนะคะตอนนี้อ่านให้พี่ดูคอมเมนต์หล่อหล่อหล่อ
มีแต่เผาหล่อหล่อหล่อ
คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันหล่อหล่อจริงหล่อหล่อ
ขอบคุณมากเลยครับผม
อันนี้คือวิธี
ถ้าจะทาขนาดนี้พี่บอกเลยตะกร้าแตกถ้าจะทาขนาดนี้
น้องแนบทวนโปรโมชั่นให้หน่อยเร็ว
โปรวันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าทั้งครีมกันแดดแล้วก็สบู่เนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากนะเพราะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ